ค่ะสวัสดีค่ะ
ประเทศอะไรคะเนี่ย
ฟินแลนด์ค่ะ
อ๋อมาจากฟินแลนด์โอ้โหเมืองที่ผมอยากไปเหมือนกันฟินแลนด์เนี่ยสุดยอด
ฟินแลนด์ อืม อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ40ค่ะ
40ก็คือเส้นใจ ทำธุรกิจหรือเงินเดือนคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานค่ะแต่ว่าเคยทำธุรกิจมาค่ะ
อืมทำมาเมื่อไหร่คะ
ทำมาเมื่อ5-6 ปีที่แล้วค่ะ
อืม
5 หรือ 6 ปีคะ
ประมาณ6 ปีค่ะ
6 ปี
อืม 6 ปีที่แล้วช่วงนั้นน่ะมีเส้นเสาย้ายประมาณ5-6 ปีเนี่ยเรานั้นน่ะนะเส้นเสาย้ายตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
เริ่มทำ นะคะแต่ว่าธุรกิจของคุณทำไปเนี่ยใหม่ๆอะดีหลังจากนั้นทำไมทำแล้วเงินเดี๋ยวฟั่มเดี๋ยวหงายเดี๋ยวหงายเดี๋ยวฟั่ม
ค่ะ
จนมาถึงปัจจุบันเนี้ยมันไม่หงายแล้วมันตัดละ
เลิก
หืม
ตอนนี้ถือว่าดวงตก
เลิก
เลิกเลย
เลิกเลยค่ะ
เลิกเลย
นะคะก็คือมันทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำเสริมสวยค่ะ
เสริมสูตร
อ๋อเสริมสวยก็เป็นวิชาชีพนี่ นะคะเป็นวิชาชีพทำไม
ค่ะ
เงินหมุนไปหมุนมาล่ะหรือค่าใช้จ่ายค่าร้านมันแพง
ค่ะมันเหมือนกับว่ามันมีแต่มันไม่ได้เป็นก้อนค่ะเหมือนกับว่าได้มาเราก็ลงทุนลงทุนอย่างเงี้ยค่ะ
คุณลงทุนอะไรทำไมไม่จบคะ
อ๋อเหมือนกับว่าต้องซื้อของเข้าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีทุน
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ทุนใหญ่
คือมือขวาของคุณเนี่ยไม่สวย นะคะมือขวาไม่สวยมีเส้นตัดแล้วก่อนที่จะมาทำการค้าเมื่อ5-6 ปีทำงานอะไรคะ
ๆทำอาชีพนี้เลยค่ะ
ชีวิตคุณทำไมต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลาคะ เส้นตัดอยู่เรื่อย
อืมไม่รู้
มือนี้เนี่ยนะคะอ่ะโอเคกลับไปดูมือซ้ายค่ะ
เอาเดี๋ยวพี่เอามือออกนิดหนึ่ง
มือซ้ายโอเค
โอเค
ทำอาชีพนี้เลยค่ะ
ฟังแต่
คุณปิด ไอ้โทรทัศน์ก่อนค่ะฟังแต่ทางโทรศัพท์นะคะหรือเบาเสียงปิดเสียงก็ได้
นะครับไม่งั้นเสียงมัน ครับเสียงมันจากกล้องมันย้อน
ไม่งั้นกล้องดิฉันฟังไม่รู้เรื่อง ปิดหรือยังคะ
ปิดแล้วค่ะ
โอเค
โอเค นะคะ มือคุณเนี่ยนะคะ เหมาะกับวิชาชีพ
อืม
นะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นวิชาชีพที่ไปเปิดร้านค่าร้านแพงไหมคะ
อ๋อตอนนี้หยุดแล้วค่ะตอนนี้ย้ายมาอยู่ฟินแลนด์แล้วคือตอนนี้จะเริ่มทำใหม่ค่ะ
เริ่มทำใหม่ก็ไม่รอดค่ะ
อ้าว
นะคะมือคุณเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับงานที่ต้องไปลงทุนค่าเช่าร้านแพงไหมคะ
อ๋อตอนนี้จะเปิดไม่ได้แบบว่า ไม่ออกไปเปิดข้างนอกค่ะเปิดในบ้านตัวเองทำมีลูกค้ามาก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละค่ะของคุณไม่เหมาะกับอย่างนั้นเพราะมือของคุณหมุนไปหมุนมาอันนี้ขอโทษไหนๆปานถึงตรงนี้พี่ขอพูดตรงนะ
อ๋อ
มือคุณน่ะเส้นตัดเยอะปัญหาเยอะ
ค่ะ
มือคุณไม่ได้สวยมากขอโทษนะพี่พูดตรงเลยนะคุณจะได้รู้ตัวไม่เหมาะกับการที่จะไปเปิดร้านเพราะเปิดร้านลูกน้องคุณก็ไม่ดี
ค่ะเลยค่ะ
เอามือขวาฮะ ลูกน้องมีคนช่วยไหม
ไม่ค่ะจะเปิดทำคนเดียวค่ะ
จะเปิดทำคนเดียวที่บ้านได้ไหม เปิด
คือมือนี้ต้องประหยัดทุน
ครับ
นะคะไปเปิดร้านมันมีค่าใช้จ่ายที่ร้านทำไมไม่เปิดที่บ้านนะคะ
อันนี้นี่เขาจะเปิดที่บ้านแล้ว
ค่ะเมื่อก่อนไปเช่าร้านอยู่เนี่ย มันไม่คุ้มหรอกเงินหมุนไปหมุนมากลายเป็นค่าเช่าค่าอะไรหมดคุณจะต้องประหยัดทุนให้มากที่สุด ประหยัดทุนให้มากที่สุดก็คือเปิดที่บ้าน
อืม
คุณไปเปิดร้านหักไปหักมาก็ไม่เหลือหรอก อย่าว่าแต่อยู่ฟินแลนด์เลยอยู่เมืองไทยคุณไปอยู่ฟินแลนด์เมื่ออายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ 36ค่ะ
36 4 ปี
36
4 ปีมาแล้วเนาะ
36คุณอยู่เมืองไทยก็เป็นเงินอย่างเงี้ยก็หมุนเหมือนกันนั่นแหละ มันก็หมุนอย่างเงี้ยถึงจะดีเข้ามาแวบหนึ่งแต่เดี๋ยวก็หมุนต่อแล้ว
อืม
ชีวิตของคุณเนี่ย เหมาะกับงานวิชาชีพที่ไม่ได้ลงทุน
อืม
นะถ้าคุณเปิดดูลายมือมาเรียนลายมือสิแล้วกลับไปเปิด
อืม
ไม่ต้องใช้ทุนพยายามเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ใช้ทุนเป็นวิชาชีพถ้าทำผมทำเล็บนวดหน้า
อ๋อ ครับ
แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยสักคิ้วพยายามอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
นะคะหรือถ้าจะไปก็อาจจะเป็นเจเลเป็นไปได้ไหมที่เราไม่มีค่าใช้จ่ายคือไม่ต้องเปิดร้านหรอกว่างั้นเถอะ
อืม
ให้ไปในวิชาชีพค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะให้เป็น
ค่ะดิฉันจะเปิด หนูจะเปิดประมาณว่าทำในบ้านคนเดียว
อืม
แล้วทำไมนึกยังไงถึงไปเปิดร้านน่ะ
ซื้อแค่ของมาลงทุน เพราะว่ามันทำอาชีพนี้มานานแล้วอะค่ะมันไม่รู้จะไปทำอะไร
ตอนนี้
ไม่ใช่แล้วไปเปิดร้านทำไม
อ๋อเปิดอยู่ในบ้านนะคะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยที่ตอนอายุประมาณ 5-6 ปี
อ๋อ ตอนนั้นมันเหมือนกับว่าลงทุนกับเพื่อนก็เลยทำกันอย่างเงี้ยค่ะ
ดวงคุณหุ้นไม่ได้
หุ้นไม่ได้อีก
หุ้นไม่ได้ค่ะแล้วเป็นไงล่ะ
ดูตรงไหนฮะว่าหุ้นไม่ได้เนี่ย
คือเส้นอาทิตย์เขาไม่สวย
เส้นอาทิตย์ดูที่เส้นอาทิตย์ฮะ
แล้วหุ้นแล้วหักคอกันนะป่ะ
ค่ะ
ไปไม่รอดแล้วตอนนี้เจอเส้นใจ
อ้าว
ตอนนี้สงบอยู่กับที่นะ คะอย่าได้ลิ้นรนเป็นอันขาดไม่อย่างนั้นตายอย่างเขียด
อ๋อ
นะตอนนี้เจอเส้นใจ
ถ้าจะ ถ้าจะเปิดประมาณใกล้ๆปีใหม่หรือปีหน้า พอจะได้ไหมคะ
คุณจะเปิดวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้แต่ทำในบ้านอุปกรณ์ของคุณมีอยู่ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม
ครับ
ซื้อเพิ่มตามความจำเป็นคือหยุดการลงทุนใหญ่ๆ
อ๋อ ค่ะ
แล้วทำคนเดียวได้เมื่อกี้เหมือนเขาวางแผนถูกกันนะทำคน
ค่ะ
เขาไม่ต้องไปหุ้น
เดียว ต้องไม่หุ้นด้วยนะฮะ
ค่ะเพราะร้านเสริมสวยถึงคุณไปเปิดให้คนเยอะไงร้านคุณก็ไม่ถือว่าดังหรอก
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันจะสูงเปิดที่บ้านค่ะ
อืม
นะคะแต่พยายามเอาวิชาชีพหลายๆวิชาชีพนะคะ
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละเป็นวิชาชีพแล้วตอนนี้เจอเส้นใจด้วยอย่าไปลงทุนอะไรเยอะแยะนะคะ ไปดูมือ
แต่ถ้าจะ
อะไรคะ
ค่ะถ้าจะแบบว่า จะไปเรียนลายมือแล้วมาเปิดควบคู่กันนี้แบบพอจะโอเคไหมคะ
ลายมือไม่ได้มีต้นทุนมีตอนไปเรียนอย่างเดียว
อืม เออ
นะคะฉะนั้นคุณจะไปดูที่ไหนก็ได้ลายมือมันได้เงินดีกว่าพวกนี้
อ๋อ
นะแต่คุณต้องตั้งใจเรียนถ้าเปิดแล้วคุณเรียนไม่เก่งก็จบ
อืม ต้องตั้งใจเรียนด้วยนะ
ต้องตั้งใจถ้าเรียนไม่เก่งลูกค้าก็ไม่ติดดูมือซ้ายสิ แฟนทำงานอะไรคะ
ทำงาน
มือซ้าย
ช่างซ่อมรถค่ะ
ไหนเดี๋ยวดูสิ ช่างซ่อมรถโอเค อยู่กันมานานยังคะ
อันนี้ขวาค่ะอ๋อนี่ซ้ายค่ะ
ซ้ายค่ะ
อยู่มา4 ปีแล้วค่ะ
อืม
4 ปี อ่ะ เดี๋ยวกันนะ40มันน่าจะอยู่นี้4 ปีขอโทษนะฮะแล้วก่อนคนนี้มีแฟนมาก่อนนะป่ะ
มีค่ะ
เลิกไปแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
4 ปีอันนี้ตีซะ40เลิกไปกี่ปี6 ปี7 ปีที่แล้วป่ะ
ประมาณปี ปี ปี57ห้าก่อน57 57ไหมคะ
57ก็6 ปีที่แล้วไง
ตอน 35พอดีค่ะ
ก็เมื่อ
อืม
ห้าห้าจะเข้าหก
ปี ก็นั่นแหละประมาณนั้นน่ะก็เลิกไปแล้ว
อืม
ค่ะ
คนนี้ ก็เหมือนไม่เป๊ะนะ เหมือนไม่ได้อย่างใจคุณเต็มร้อยเท่าไหร่เขาเป็นไงคะ
เขาก็โอเคอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบว่าอย่างที่เราต้องการเท่าไหร่ค่ะ
ต้องการยังไงคะ
เหมือนกับว่า เหมือนกับไม่ได้เต็มที่เหมือนกับเขาก็ไม่ได้แบบว่าเราต้องการอะไรเขาก็ไม่ได้แบบว่าจัดหาให้เราเหมือนที่เราต้องการประมาณว่าแต่เขาก็พยายามทำให้
เขาทำงานอะไรล่ะคะ
เป็นช่างซ่อมค่ะ
คือหมายถึงว่าเวลา ต้องการอะไรเขาจะหาให้คุณไม่ได้อย่างที่ใจต้องการใช่ไหมคะ
อืม
ก็ประมาณนั้นค่ะเหมือนกับว่ามันหนูก็เข้าใจว่าเขาก็ไม่ใช่คนรวยเหมือนกับว่าแค่แบบ ทำงานพนักงานเงินเดือนปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อหนูค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
อืม ชื่อหนู
ชื่อหนูค่ะ
หนู
คุณหนูคุณหมูอะไรเนี่ยนะคะ
หนู
คุณจงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่
อืม
ชาตินี้พี่ใช้คำพูดอย่างนี้เลยนะ ชาตินี้คุณอย่าไปหาแฟนที่ เป๊ะอย่างที่ใจคุณต้องการไม่มี
อืม อืม
เข้าใจนะคะ ไม่มีค่ะ
เข้า
เส้นคู่ครองจากอังคารต่ำวิ่งเข้าตัดคุณไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายนะคะ
เข้าใจค่ะ
อืม
ชีวิตคุณต้องบินเลี่ยเลี่ยพื้น นะคะแล้วถ้าคิดจะมีคู่เอาว่าเป็นคนดี
อืม
นะคะอย่าหวังว่าฉันจะได้แฟนเป็นเศรษฐีนั่งอยู่เฉยๆแล้วมีคนเลี้ยง
อืม
เมินเสียเถอะแม่จำเนียน
นั่น แสดงว่าหวังเยอะ
ไม่ใช่ค่ะคือประมาณว่าเวลาหนูอยากลงทุนทำโน่นนี่นั่นมันเหมือนกับว่าเงินมันไม่ค่อยสะดวกค่ะ
อ๋อ อืม
ถ้าเขาสะดวกให้คุณคุณก็พาเจ๊งทุกรายไปนั่นแหละ มันไม่ได้นะคะ
อืม
ฉะนั้น มาวันนี้คุณจะได้รู้ตัวของคุณว่าชีวิตคุณลงทุนใหญ่ไม่ได้
ครับ อืม
นะคะเพราะมือคุณไม่ถือว่าสวยเท่าไหร่
อืม
ไม่ถือว่าสวยอ้าวพูดอย่างนี้เลย
อืม
นะคะเรื่องคู่ เลิกคิดนะคะที่ว่าจะไปหาเศรษฐีไม่
อืม
เออ
มีสวรรค์
โอ้โห
สำหรับคุณ
ไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วค่ะ
ไม่ใช่คิดอย่างนั้น
ได้คือบอกได้เลยว่าวิชาชีพพยายามค่อยๆเป็นค่อยไปใช้วิชาชีพมือนี้รวยได้
ครับ อืมเอารวยได้ยังไงข
รวยจากวิชาชีพ
อดูมือหน่อยดิ
นะคะ
รวยได้ยังไงฮะ
รวยไม่ได้รวยจากตรงนี้รวยจากการเก็บหอมรอมริบและเป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ
อ๋อ นะฮะ
ถ้าร้านเสริมสวยไปเช่าเขาค่าใช้จ่ายเยอะเรื่องคู่จะเอาให้เป๊ะไม่ได้
อ๋อ อืม
นะคะ ฉะนั้นเป็นในลักษณะเนี้ยคู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่พี่บอก 6-7 ปีที่ผ่านมา
ตรงนั้นแย่เลยใช่ไหมฮะ
นะคะก็ถือว่าเสียใจ
ที่ว่าตัด
ฉะนั้นเส้นในคู่เขาไม่ตัดทะแยงนะคะ
อืม
ฉะนั้นชีวิตคุณ
แต่ ตอนนี้ ตอนนี้คู่คนนี้ถือว่าเขาก็เป็นคนดีอยู่นะคะแต่
ก็
ครับ
ว่า
ดีแต่ว่าคือคุณน่ะจะเอาให้ได้อย่างใจคุณอยากได้นู่นได้เนี่ยไม่
อืม
<laughs>
มีค่ะ
อืม
นะคะจงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่
ครับ
พี่อาจารย์พัชนีก็เป็นอย่างนี้ล่ะก็ใช้ให้เลี้ยงหมาไปเลย
เฮ้ย
<laughs>
หนัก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 
ไม่ต้องไปหวังอะไร
ให้
ให้เลี้ยงหมา
คุณ
คุณลุงเลี้ยงหมา
เขาคุณลุงเขาดูอยู่หรือเปล่า
รู้ก็ทั้งลุงไปเลยไม่เกี่ยวนี้ ถ้าพี่ไปวันไหนถ้ารู้ว่าพี่ไปกะละมังหมาท่วมเลยกะละมังนั้นอาจจะเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่พัชนีก็นั่งล้างไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อคุณลุงเขาดูอยู่นะ
ก็ดู
อันนี้พูดเล่นนะ
พูดจริง
โอ๊ย
<laughs> ไม่สนใจ
เอาเหรอ
ค่ะ
อาจารย์คะ
ว่า
เออ
ถ้าเกิดว่า
มา
อาจารย์คะถ้า
ครับ
ค่ะ
เกิดว่าจะไปเรียน
อืม
ลายมือตอนนี้ยังไม่เปิดต้องเป็นปีหน้า
อืม
นะคะเดี๋ยววันหลังซื้อหนังสือไปลองเอาไปทำนายก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะส่งให้ทางเขาเรียกอะไรวะต้องเป็นพูดอีกคนนึง
ครับ ก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะฮะก็ปุ๊บแล้วก็
ดาวน์โหลดไปนะทั้งชุดเลยไปนั่งดูที่นู่น
ครับ นะฮะ
นะคะแล้ววันหลังค่อยมาเรียนนะคะ
โอเค ค่ะ
ใกล้ๆเอาเป็นพื้นฐาน
โอเค
มือ
นะฮะ
ค่ะ
นี้ต้องมีวิชาชีพและวิชาชีพที่หาเงินไม่ต้องมาเหนื่อย
ครับ
ทำเสริมสวยนะพออายุ60กว่าก็ยืนไม่ไหวแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเรื่องแฟนน่ะเอาไว้เป็นเพื่อน
อ๋อ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ค่ะ
อืมอืมอืม
ทุกวันนี้ก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ
เออใช่ของพี่ก็มีผัวไว้เลี้ยงหมา
อืม โอ้ย <laughs> พูดแล้วคุณลุง ถ้าดูอยู่นะพูดเล่น
พูดจริง
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
อ่ะ
ปากกาตกเลยเอ้า
อ่ะโอเคนะ
ครับ เออ
นะคะ
ค่ะ
อย่าไปลงทุนอะไรเจอเส้นใจด้วย
ครับ
อ่ะแค่นี้ก็โอเคแล้ว
เออ
นะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณนะ
ค่ะ